ทุกวันนี้นวัตกรรมใหม่ๆมีการพัฒนาอย่างมากมายทำให้วิถีชีวิตของผู้คนก็เปลี่ยนไปในอดีตนั้นเวลาเราต้องการจะใช้บริการธนาคารต่างๆเราอาจจะต้องมีสมุดบัญชีแล้วก็ต้องเดินทางไปที่ธนาคารเพื่อที่จะทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเงินกับธนาคารนั้นๆแต่ณวันนี้โลกเปลี่ยนไปธนาคารมีการพัฒนามาใช้ e-banking มากขึ้นเราสามารถที่จะใช้บริการต่างๆผ่านมือถือผ่านออนไลน์ด้วยตัวเราเองและที่สำคัญหลายธุรกิจที่ไม่ใช่ธนาคารยังให้ความสนใจต่อยอดรูปแบบการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับการเงินกันมากขึ้น Lessons Learned วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของรูปแบบการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับการเงินและมีธุรกิจอะไรบ้างที่กำลังสนใจในการที่จะให้บริการในรูปแบบนี้ อย่างประเทศเกาหลีมีแอปพลิเคชันหนึ่งคล้ายๆกับ LINE คนเกาหลีใช้เยอะมากก็คือ Kakao จาก KakaoTalk แอปพลิเคชันแชทณวันนี้ขยายธุรกิจให้บริการที่เกี่ยวข้องกับการเงินและพบว่าณปัจจุบันไม่มีสาขาเลยสามารถสร้างมูลค่าได้ถึง 1.1 ล้านล้านบาทภายในเวลา 4 ปีซึ่งใหญ่กว่าธนาคารพาณิชย์ของเกาหลีใต้ที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดเสียอีกสาเหตุที่เขาเติบโตและก็ประสบความสำเร็จจุดหนึ่งก็คือว่าเขาไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องการจัดตั้งสาขาต่างๆไม่มีเรื่องของจำนวนพนักงานให้บริการไม่มีค่าน้ำค่าไฟของสาขาทำให้เขาสามารถปล่อยเงินกู้ที่ดอกเบี้ยต่ำกว่าและก็สามารถจะให้ดอกเบี้ยประเภทเงินฝากสูงกว่าอีกด้วยซึ่งขณะนี้รัฐบาลของเกาหลีก็ประกาศให้ใบอนุญาตว่าเป็นธนาคารอีกประเภทหนึ่งเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างในประเทศจีนก็มีการให้บริการในรูปแบบทางการเงินเหมือนกันแล้วก็ฮิตมากในช่วงของตรุษจีนปกติคนจีนก็จะใส่เงินในอั่งเปาให้กันสมัยใหม่ไม่ต้องและสามารถจ่ายอั่งเปาให้กับลูกหลานผ่าน WeChat ได้เช่นเดียวกัน คราวนี้ลองหันมาดูเมืองไทยแอปพลิเคชันที่เราใช้ทุกวันก็คือ LINE ณ วันนี้กำลังให้บริการที่เรียกว่า LINE BK ซึ่งให้บริการธุรกรรมการเงินไม่ว่าจะเป็นฝากเงินออมเงินดอกเบี้ยพิเศษหรือแม้กระทั่งปล่อยเงินสินเชื่อเองก็ตามโดยให้วงเงินต่อคนสูงถึง 800,000 บาทและมีระยะเวลาการผ่อนชำระยาวนานถึง 60 เดือนทีเดียวจะเห็นว่าทุกวันนี้ขณะที่ทำธุรกิจหนึ่งอยู่นักการตลาดก็จะต้องมองหา การต่อยอดธุรกิจใหม่บนธุรกิจเดิม จึงไม่แปลกที่แอปพลิเคชันก็เห็นโอกาสทางธุรกิจว่าจะขยายธุรกิจของตัวเองที่มีฐานข้อมูลของลูกค้า จึงให้ความสนใจกับบริการที่เกี่ยวข้องกับการเงินในรูปแบบนี้นั่นเอง